ลูกค้าบอก feeling ดีจัดเลยต้องมาซ้ำอีกคันหนึ่งในชุดเดิมเลยครับ
สวัสดีครับ มาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับวันนี้นะครับ ผมพามาชมเจ้านี่ครับ Toyota Fortuner นะครับ ตัวนี้เป็นตัว TRD ลูกค้านะครับเขาเรียกว่า ไม่ต้องคุยอะไรเยอะแหละ เพราะว่าอะไรไหมฮะ ก่อนหน้านี้นะครับ พี่ชายเขาเคยมาติดแล้ว แล้วเขารู้สึกว่าเฮ้ย feeling รถพี่ชายดีมากเป็น new tune เหมือนกันเป็นเซตนี้เลย แล้ววันนี้เลยน้องสาวเลยอยากมาติดบ้างครับเพราะเขาบอกว่าเอ้ย feeling ที่เขาได้ในรถพี่ชายนะครับ มันโอเคมาก วันนี้เลยมาจัดเซตเดียวกันเลย แต่มีความต่างกันที่สีครับ ของพี่ชายตัว Z-Link จะเป็นตัวสีดำครับ แต่วันนี้น้องสาวเขาบอกว่าเขาเลือกเป็นสีบรอนซ์เพราะว่ารถเขาสีขาว อยากให้ได้สีบรอนซ์เพื่อได้แบบโทนเดียวกัน ชุดนี้นะครับ ประกอบด้วยอะไรบ้างมาเดี๋ยวผมเริ่มไล่ให้ทีรายการเลยครับ สำหรับเซตนี้นะครับลูกค้ายังคงเป็นความสูง standard นะครับไม่ได้เปลี่ยนแปลงความสูง ตัวโช้คที่เลือกใช้ครับก็เป็นโช้ค standard เช่นกันครับ standard บวกยกนะครับอนาคตอยากจะยกขึ้นก็ได้เช่นกัน ด้านหน้านะครับเป็น Queen Series นะครับ Queen Series จะมาพร้อมสปริงตัวนี้จะได้เรื่องความนุ่มนวลเพิ่มขึ้นครับแล้วก็เป็นการปรับขา rebound ลดการดีดครับ rebound ก็จะปรับได้ 16 ระดับปรับที่ด้านบนนะครับ ส่วนด้านหลังนะครับก็จะเป็นโช้คตัว Mono 2.0 sub tank แยกครับนี่ sub tank แยกอยู่ตรงนี้ การที่เป็น sub tank แยกอย่างที่ผมบอกมาหลาย ๆ คลิปครับ เราสามารถวาง sub tank นะครับ ให้มันอยู่แบบปลายๆของตัวรถได้ทำให้เราปรับง่ายครับ ถ้าเป็นตัว piggyback มันต้องมุดเข้าไปหน่อย ถ้าใครอยากใช้โช้คชุดนี้นะครับ ก็ถ้าไม่ติดอะไรนะยิงไม่ติดหรอกก็เลือกแบบ sub tank แยกครับ sub tank แยกมันจะลำบากและยากคนติดตั้งครับ แต่คนใช้งานจะใช้ง่ายบางร้านเขาอยากเชียร์ตัว piggyback เพราะว่าเขาติดง่ายครับ แต่ถ้าอยากได้ piggyback ก็ไม่ติดนะครับ ผมก็ทางร้านก็มีเช่นกัน แล้วก็ตัวพระเอกเลยครับ ตัว Z-Link ครับจาก S.T.B Power ลูกค้าเลือกเป็นรุ่น ball joint ครับสำหรับตัว Z-Link เองนะครับ เวลาติดตั้งไปแล้วใช่ไหมโดยธรรมดาชุดนี้นะครับ การที่คุณไปติดตั้งที่ไหนก็แล้วแต่ หรือจะ rebound ก็แล้วแต่ครับ มันจะปรับขา ทุกขาเลยครับตั้งขา rebound หรือขา compression นะครับ ได้นิ่มมากไม่ได้ เพราะว่าถ้านิ่มมากมันย้วยครับ ตัว Z-Link จะช่วยให้ไม่ย้วยไม่ดิ้น แล้วก็ยังคงนุ่มนวลได้ครับ เดี๋ยวจะเอาเซตนี้นะครับ ทั้งหมดเข้าไปในคันนี้เลย เสร็จแล้วเป็นไง เดี๋ยวมาดูกันครับ
โช้คหน้านะครับก่อนที่จะเปลี่ยนครับ แล้วก็นี่เป็นโช้คหน้าหลังเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วครับ เมื่อเราใส่ล้อนะครับ มันจะเห็นแพรมๆออกมานิดหน่อยไอ้รถยืดอยู่นะครับ พอรถยุบลงมา มันก็จะมีให้มองเห็นอยู่ครับว่าเปลี่ยนมา ส่วนอันนี้จะเป็นด้านหลังนะครับ ก่อนที่จะติดตั้ง อันนี้จะเป็นช่วงล่างเดิมๆหมดเลยนะครับ โช้คเดิมสปริงเดิมของตัว Fortuner ตัว TRD ครับ แล้วก็กันเซเดิม หลังจากนั้นก็ติดตั้งเข้าไปครับ จะเป็นโช้คจาก Profender นะครับแต่เราใช้สปริงเดิมอยู่พร้อมกับตัว Z-Link Ball Joint นะครับ สีบรอนซ์แบบเชื่อมกับเสื้อเผาครับ อย่างที่บอกครับลูกค้าคันนี้นะครับ ชอบ feeling ของรถพี่ชายก็เลยมาใส่เซตเดียวกัน และแน่นอนว่าผมก็ปรับโช้คเอย setup เอยทุกอย่างเอยให้เป็นเหมือนกันเลยครับ ก็จะออกมาหน้าตาแบบนี้เลย ในส่วนของสีบรอนซ์นะครับ ก็จะดูหรูๆครับ ดูแพงดูมีราคาดี แล้วก็ด้านหลังนะครับ ผมปรับไว้เบอร์2นะครับ ใครใช้โช้ครุ่นนี้อยู่แล้วรู้สึกว่าปรับ2แล้วมันไม่นิ่งมันอยู่ไม่ได้ ลองติด Z-Link ดูครับ รับรองนวลเลยครับ และทุกครั้งที่มีการเปลี่ยนโช้คนะครับ หรือทำอะไรเกี่ยวกับปีกนกลูกหมากอะไรแล้วแต่ อันนี้ต้องตั้งศูนย์ทุกครั้งครับ ใครบอกว่าไม่ต้องตั้ง mark แล้ว อย่าไปเชื่อครับ ไม่จริงเลย ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยนะครับสำหรับ Toyota Fortuner ตัว TRD คันนี้นะครับ ก็คันนี้ด้านหน้านะครับเป็นโช้ค Profender นะครับ ปีกนกเอยลูกหมากเอยเช่นเดิมครับ เพราะเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงความสูง ส่วนด้านหลังก็เพิ่มโช้คนะครับจาก Profender เช่นกันเป็นตัวปรับ8จับกับสปริงเดิมพร้อมกับตัว Z-Link รุ่น ball joint สีบรอนซ์แบบเชื่อมครับ คันนี้นะครับเมื่อถามลูกค้าไปว่าเป็นไงบ้างหลังติดตั้งเขาบอกโห feeling ดีมาก นวลมาก ใครสนใจเซตนี้นะครับ ราคาตามนี้เลย ใครอยากนวลมาเลยครับ Z-Link S.T.B Power